สวัสดีครับ ผมโปรแบงค์จาก Gfox Academy นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ราคาทองคำของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามช่องทางต่างๆของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตของเรานะครับ เช้าวันนี้นะครับ ราคาเปิดตลาดมาอยู่ที่ สองหกห้าหก นะครับ แนวรับเมื่อเช้านี้นะครับ ราคาลงมาทดสอบที่บริเวณโซน สองหกสี่หก ถึง สองหกสี่สี่ นะครับ ถ้าแนวรับช่วงเช้านี้ครับยังคงยืนอยู่ได้นะครับ เป้าหมายขาขึ้นยังคงอยู่ที่ราคา สองหกห้าหก นะครับ แต่ถ้าราคาในระหว่างวันนี้ราคาไม่สามารถที่จะกลับขึ้นมายืนบริเวณโซน สองหกห้าหก ได้นะครับ เป้าหมายขาลงจะอยู่ที่ สองหกสามหก และ สองหกสองแปด ครับ โซน scalping วันนี้นะครับ ผมจะให้โซนแนวต้านนะครับ ที่บริเวณโซน สองหกห้าหก นะครับ และ สองหกหกแปด ครับ ส่วนแนวรับนะครับ วันนี้ผมจะให้แนวรับที่บริเวณโซน สองหกสามหก นะครับ แนวรับที่หนึ่งนะครับ แนวรับที่สอง บริเวณโซน สองหกสองแปด นะครับ และแนวรับที่สาม บริเวณโซน สองหกหนึ่งเจ็ด นะครับ หากมีอะไรอัปเดตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันในห้อง Telegram นะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าห้อง Telegram นะครับ สามารถแอดไลน์ Pro Bank ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ